หมีดุครับ
หมีดุใช่ไหมครับ อุ้ยหมี ไหนอะ ไหนอะหมีดุอะ ไม่เห็นดุเลยดูดิ อุ้ย อืม
ชื่อโคตุนค่ะ
โคตุนนะครับ โอ้โห เข้ามาเลย โอ้โห ช่วยด้วย อุ้ยดูมีอุ้ย อุ้ยโอ้
เรียบร้อย มาทิ้งแล้ว 555
หมาแม่งวิ่งคนแรกเลย
ดุไหมพี่
ดุมาก
ไม่ดุ
ดุจริง เกือบอะ มันตีเร็วอะ ม้าผมมันหนีไปไกลขนาดนั้นเหรอ เอ๊โซล่า เออคุย เรียกไม่มาด้วย